ร้านอาหารไทยที่ได้รับมิชลินไกด์สามดาว ร้านแรกและเป็นร้านเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ไหน ขายอาหารอะไร ช่องมีสาระพาไปดูครับ ร้านอาหารศร หรือภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัวอักษร S O R N เป็นหนึ่งในร้านอาหารไทยที่ได้รับการยกย่องสูงที่สุดในระดับโลก ด้วยการนำเสนออาหารใต้แบบไฟน์ไดนิ่งที่ทั้งลึกซึ้งและพิถีพิถันในทุกขั้นตอนในการทำอาหารครับ ร้านอาหารศร ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร เป็นร้านอาหารไทยของเชฟไอซ์ หรือนายสุภักษรจงสิริ ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ด้วยการเป็นร้านอาหารไทยแห่งแรกของโลก ที่คว้ารางวัลดาวมิชลิน สาม ดวง ในการประกาศรางวัลมิชลินไกด์เซเรโมนีไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า และยังได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่ดีที่สุดของเอเชียอีกด้วย พร้อมกับได้รับคำชมจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลกว่า เป็นประสบการณ์อาหารใต้ที่ลึกซึ้งที่สุด นายสุภักษรจงสิริ หรือเชฟไอซ์ เจ้าของร้าน เป็นเชฟที่เติบโตในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความหลงใหลในอาหารใต้ และต้องการอนุรักษ์วัตถุดิบท้องถิ่นที่ใกล้สูญหาย เชฟไอซ์เป็นผู้คิดค้นเมนูและเทคนิคการปรุงอาหารที่ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับความทันสมัยให้เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ร้านศรนำเสนออาหารใต้ผ่านรูปแบบการเสิร์ฟทีละเมนูแบบเป็นคอร์สที่เรียงลำดับอย่างมีศิลปะ ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากภาคใต้แท้ๆ เช่นกุ้งแม่น้ำตาปี กุ้ง ล็อบสเตอร์จากภูเก็ต ปลาหมึกอันดามัน เป็นต้น ทุกจานมีเรื่องราวและภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการใช้เครื่องแกงสดที่ตำด้วยมือ การหมักปลาแบบโบราณ การย่างด้วยไม้จากต้นไม้เฉพาะในท้องถิ่น เป็นต้นครับ ร้านอาหารศรไม่เพียงแต่โดดเด่นในเรื่องรสชาติเท่านั้น แต่ยังพิถีพิถันในทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่การตกแต่งร้าน บรรยากาศภายในร้าน ไปจนถึงการบริการและการเล่าเรื่องผ่านอาหารครับ แต่เดิมร้านศรเคยเป็นบ้านไม้หลังเก่าใจกลางสุขุมวิท ซึ่งต่อมาได้มีการบูรณะตกแต่งอย่างประณีต ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยลักษณะของการตกแต่งนี้ก็จะสอดแทรกกิมมิคกลิ่นอายของความเป็นภาคใต้ที่บอกเล่าเรื่องราวของแหล่งวัตถุดิบต่างๆ สูตรอาหาร กรรมวิธีโบราณ เกรดเล็กเกรดน้อยที่ทางร้านให้ความสำคัญ และนำมาใช้ create เมนูอาหารแต่ละจาน ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งมุมผนังห้อง ไพรเวท แต่ละห้อง โดยการลอกลายมาจากต้นไม้ ใบไม้ หรือผลไม้ของทางภาคใต้ นำมาใช้เป็นธีมหลักของการออกแบบ เช่นลวดลายบนผนัง ประตู กระจก หรือเบาะเก้าอี้ เป็นต้นครับ ตามมาด้วยการประดับด้วยภาพถ่ายขาวดำในประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงสถานที่ชุมชนที่ทางร้านได้ลงพื้นที่ไปสำรวจแหล่งวัตถุดิบจริงๆ หรือจะเป็นอุปกรณ์ทำอาหารจำพวกครก สาก โม่ เครื่องทำขนมจีนจากทองเหลืองอายุราวหนึ่งร้อยปี อุปกรณ์จับปลา จับกุ้ง แผนที่ภูมิศาสตร์ภาคใต้ในอดีต ไปจนถึงเครื่องครัว จาน ชาม ช้อน ส้อม ที่มีการสร้างแบบแฮนด์เมดจากฝีมือศิลปินไทยทั้งหมด ที่ทางร้านสั่งทำโดยเฉพาะ ให้สอดรับกับการดีไซน์หน้าตาอาหารทุกเมนู เช่นจานรูปฝักสตอ เป็นต้นครับ จนอาจเรียกได้ว่าที่นี่เป็นมินิมิวเซียมขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ครับ ภายในร้านแบ่งออกเป็นหลายโซน เช่น โซนบาร์เครื่องดื่ม โซนห้อง ไพรเวท ที่ตกแต่งด้วยภาพถ่ายขาวดำของชุมชนภาคใต้ โซนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมหรือมินิมิวเซียม บรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกอบอุ่น หรูหราและลึกซึ้ง ซึ่งเหมาะสำหรับการรับประทานอาหารแบบมีเรื่องราวกันทีเดียวครับ ด้านนอกร่มรื่นไปด้วยแมกไม้ พืชผักสวนครัวสมุนไพรไทยที่ทางร้านลงมือปลูกเอง ส่วนด้านในแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายโซน ให้กลุ่มที่เข้ามาทานได้เลือกนั่งตามความชอบ โดยลูกค้าสามารถเลือกนั่งโซนบาร์ ห้อง ไพรเวท แบบโต๊ะกลม แบบโต๊ะยาว หรือห้องกระจกที่เผยให้เห็นวิวด้านนอก ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่น นั่งสบาย ให้ความเป็นส่วนตัวได้เช่นเดียวกันครับ อาหารที่ร้านศรนี้จะเสิร์ฟเป็นคอร์ส ไม่ได้มีรายการอาหารให้เลือก แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ทานเนื้อวัว หรือแพ้อาหารอะไร เชฟจะเปลี่ยนเป็นอาหารอย่างอื่นให้ เป็นที่รู้กันว่ารสชาติอาหารใต้ของแท้คือเผ็ดมาก แต่ถ้าทานเผ็ดมากๆไม่ได้ เชฟก็จะปรับลดความเผ็ดลงให้ แต่ยังคงความเผ็ดอยู่ เพื่อไม่ให้เสียเอกลักษณ์ของอาหารใต้ ซึ่งความจริงแล้ว อาหารแต่ละคำที่เสิร์ฟทางร้านได้รังสรรค์มาให้แล้วว่าให้ทานคู่กันหรือต่อกัน หรือส่งรสชาติกันได้พอดีครับ เมนูเด่นของร้านศรที่น่าสนใจและเป็น signature dish คือ แกงเหลืองปลากระพง ข้าวยำสมุนไพรใต้ กุ้งมังกรเจ็ดสี และกันเชียงปู กันชูเปียง เป็นต้นครับ รูปแบบการเสิร์ฟอาหารของร้านศรเป็นคอร์สเมนูแบบ fine dining ที่เรียงลำดับอย่างมีศิลปะ โดยมีราคาต่อหัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่อัปเดตล่าสุดเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ เมนูอาหารอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและวัตถุดิบที่หาได้ในช่วงนั้น แต่ยังคงมีจาน signature อยู่ครบเหมือนเดิมครับ ซึ่งทางร้านสามารถรับเมนูได้ตามความต้องการของลูกค้า เช่น หากไม่ทานเผ็ดหรือแพ้อาหารบางชนิด สามารถแจ้งทางร้านให้รับทราบได้อีกด้วยครับ ระหว่างทานอาหารนั้น จะมีพนักงานให้บริการอย่างมืออาชีพ พร้อมทั้งอธิบายเมนูทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีการเล่าเรื่องราวของวัตถุดิบและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านแต่ละจาน การไปรับประทานอาหารที่ร้านศรนี้จะต้องทำการจองล่วงหน้าเท่านั้น ผ่านทางเว็บไซต์ table check dot com ร้านศรได้รับการยอมรับจากนักชิมส่วนใหญ่ว่า เป็นร้านอาหารที่จองยากที่สุดของประเทศไทย และหากจองได้แล้ว ทางร้านจะมีการสอบถามข้อมูลของลูกค้าก่อน เช่น มีการแพ้อาหารหรือมีข้อจำกัดในการรับประทานอาหารอะไรบ้าง เพื่อจะได้เตรียมเมนูอาหารได้ถูกใจ และตรงตามความต้องการของลูกค้าที่มาใช้บริการให้มากที่สุดครับ รสชาติอาหารของร้านศรโดยส่วนใหญ่เป็นอาหารใต้ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดจัด แต่ที่ร้านศรนี้ได้ปรับระดับความเผ็ดให้มีความ balance มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนสามารถรับประทานได้ ใช้พริกสดจากภาคใต้ เช่นพริกขี้หนูสวน แต่ควบคุมปริมาณให้ไม่เผ็ดจนเกินไป เช่นเมนูแกงเหลืองปลากระพง มีความเผ็ดแบบลึกแต่ไม่แสบลิ้น และยังคงมีความจัดจ้านแบบดั้งเดิมครับ เมนูข้าวยำสมุนไพร ได้มีการจัดจานมาอย่างสวยงาม ด้วยสีสันของพืชผักนานาชนิดที่ใช้ในการตกแต่ง มีความเปรี้ยวสดชื่นจากน้ำบูดูและน้ำมะนาว ผสมกับกลิ่นหอมของสมุนไพรใต้ เมนูที่โดดเด่นของศรคือกันเชียงปู กันชูเปียง เป็นเนื้อกันเชียงปูสดหวานฉ่ำ เสิร์ฟคู่กับกันชูเปียง ซึ่งเป็นช้อนที่ประกอบด้วยเนื้อปูดิบ ไข่ปู และน้ำพริกเหลืองสูตรเข้มข้น เป็นคำเดียวที่ระเบิดรสชาติในปาก ทั้งสด หอม และเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ เมนูกุ้งมังกรเจ็ดสี เป็นกุ้งมังกรจากภูเก็ต ที่ถูกแช่เย็นไว้ที่อุณหภูมิ สอง องศา เพื่อรักษาความหวานและเนื้อสัมผัส เสิร์ฟแบบกึ่งดิบ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด คำนี้จะทำให้สดชื่นและตื่นตัวเหมือนยกทะเลมาอยู่ในปากกันเลยทีเดียวครับ เมนูโรตีแกงปู แป้งโรตีกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟคู่กับแกงปูใต้ที่เข้มข้นและมันปู จะมีความเข้มข้นของเครื่องแกงและมันปูที่กลมกล่อมมาก มีรสเผ็ดจัดจ้านแบบอาหารใต้แท้ๆ แผ่นแป้งโรตีจะช่วย balance รสเผ็ดให้กลมกล่อม ไม่ให้เผ็ดจนเกินไป ถือเป็นจานที่หนักแน่นและทรงพลัง เหมาะสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบเข้มถึงเครื่องครับ ปิดท้ายด้วยของหวานซึ่งเป็นชุดใหญ่เช่นกัน มีทั้งสาคูเปียกลำไยเสิร์ฟกับไอศครีมกะทิแช่แข็ง ผลไม้กระป๋อง คือเป็นผลไม้สด แต่ใช้กระป๋องเสิร์ฟเป็นกิมมิคเท่านั้นครับ มีชาและกาแฟบริการด้วย แต่ยังไม่หมดเท่านั้น มีชุดของหวานเซอร์ไพรส์อีก แปด คำ เช่น ขนมครก ตะโก้ กะละแมกวนสด เป็นต้นครับถ้าคุณผู้ชมชอบอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน แต่ไม่รุนแรงเกินไป และมีความลึกซึ้งของรสชาติแบบดั้งเดิม ร้านศรณ์จะให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจอีกร้านหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดที่จะต้องไปลองชิมครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะอาจจะจองยากหน่อย หากคุณผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสไปลิ้มรสสัมผัสรสชาติอาหารของร้านศรณ์ ร้านอาหารไทยที่ได้รับมิชลินไกด์สามดาว ร้านแรกและเป็นร้านเดียวในประเทศไทยมาแล้วร่วมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ